เวิร์กช็อปเส้นขอบตัวอักษร เพื่อให้ตัวอักษรที่เราสร้างขึ้นมามีความโดดเด่นยิ่งขึ้น เรามาดูวิธีการสร้างเส้นขอบตัวอักษรกันเลยค่ะ ในขั้นแรกก็ให้คุณไปที่คำสั่งไฟล์ เลือก New ให้กำหนดขนาดใหม่เป็น 450 x 200 พิกเซล กำหนด Resolution เป็น 72 พิกเซล per inch คลิกโอเคค่ะ ต่อไปก็ให้คลิกเลือกเครื่องมือ Horizontal Type Tool เลือกปรับรูปแบบของตัวอักษรตามต้องการ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นแบบ Arial Black ค่ะ และเลือกกำหนดขนาดของตัวอักษรเป็น 60 พิกเซล จากนั้นก็ให้พิมพ์ข้อความลงไปบนพื้นที่ว่างค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้คลิกที่ปุ่ม Add Layer Style ที่ด้านล่างของ Palette Layer ค่ะ และเลือก Stroke เลือกปรับค่าไซส์ให้เป็น 5 พิกเซลค่ะ และเลือกปรับ Color ให้เป็นสีขาวค่ะ คลิกโอเค ขั้นตอนต่อไปให้คลิกเลือก Layer Background จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Create a New Layer แล้วคลิกเลือก Layer ข้อความ จากนั้นก็ให้คลิกเปิดปุ่มเมนูขึ้นมา แล้วเลือกคำสั่ง Merge Down เพื่อรวม Layer ค่ะ จากนั้นก็ให้คลิกปุ่ม Add Layer Style อีกครั้ง เลือกคำสั่ง Stroke เลือกปรับค่าไซส์ให้เป็น 5 พิกเซล และเลือก Color ให้เป็นสีดำค่ะ คลิกโอเค เพียงเท่านี้เราก็จะได้เส้นขอบตัวอักษรที่ทำให้ตัวอักษรของเราดูโดดเด่นขึ้นมาค่ะ